ไหนขอดูหน่อยสิ Park Beyond นะกดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อเล่นจัดไปครับ นี่ครับ นะฮะเกมราคาพันห้าเฮ้ยมึงไม่คิดจะทำแบบฉากโหลดแบบเป็นแอนิเมชันให้กูแบบดูตื่นเต้นบ้างเหรอ นี่แบบพัฒนามาหลายปีไม่ใช่เหรอครับเนี่ย ดูครับสีหน้าแบบคุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์แบบยิ้มกว้างมาแต่ไกลนี่ก็จะได้ถลายวันนี้เราอยู่ในเกมสร้างสวนสนุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ พร้อมกับมีลิงตัวหนึ่งกำลังเอ่อใช้ sex toy นะฮะ แล้วก็ลูกตุ้มซาดิสนะ <laughs> ซึ่งเกมนี้นะผมก็ยังไม่ได้เล่นบ้าบอคอแตกเลยเลยนะครับ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันมันทำมาเหมือนคล้ายๆแบบ Planet Coaster อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เลยลองซื้อมาสร้างสวนสนุกเล่นให้กับคุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับ Jesus ภูเขาไฟระเบิดพร้อมกับปลาหมึกออคโตปัสเฮ้ยเกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วยครับ ที่นี่ไม่ใช่ Dream World แต่เป็นสวนสนุก Park Beyond สวนสนุกแห่งโลกอนาคต แม้แต่ชิงช้าสวรรค์ <laughs> ทำไมมันขึ้นมาอย่างนั้นวะเนี่ย โอ้นี่ม้าหมุน roller coaster ขี้ขี้โมระเบิด <laughs> ระเบิดได้ ปลาหมึกยักษ์มีทุกอย่างครับ แม้กระทั่งจานหมุนไว้สำหรับเด็กแว้นสวนสนุกแห่งนี้เต็มไปด้วยเครื่องเล่นที่สนุกและปลอดภัย <laughs> เชื่อมีจรวดกูไม่เชื่อละ อันนี้อะไรเนี่ยทำไมเครื่องเล่นบางอันมันแบบมันโอเวอร์จังวะ คนน่าจะ <laughs> ไอ้บินนี่กลัวไม่ใช่ละคือมันเป็นแบบธีมสวนสนุกแบบเครื่องเล่นโอเวอร์อย่างงี้นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่แบบยุคปัจจุบันเลยนะสักนิดเลยนะเนี่ยแต่ละอันกูเวียนหัวเลย เฮ้ยมีเนื้อเรื่องเนี่ย อืมโอ้ยเมื่อกี้เหมือนฝันไปอะนะชึบ และทั้งหมดนี้คือความฝันของผม ผมชื่อเจมมี่ เป็นเด็กไม่ค่อยจะเรียนสิบโมงครึ่งกูก็ยังไม่ไปโรงเรียน รำคาญ โอ้โหโยนลงถังพอดี โรงเรียนไม่ต้องไปครับ นี่กูจะสร้างแต่สวนสนุก โอ้โห แล้วมันวิ่งมาชนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยมันก็ต้องเก็บทุกวันปะเนี่ย คืออยากจะเป็นเจ้าของสวนสนุกว่างั้น จัดไปครับ เดี๋ยวเราจัดให้คุณผู้ชม โอเคโอเคไหนลองดูซิยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อสวนสนุก Park something something นะครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในโหมด sandbox นะครับผมซึ่งโหมด sandbox ก็คือเราจะสร้างอะไรก็ได้นะครับแล้วผมก็จะเข้ามารีวิวเกมเข้าเกมคร่าวๆแล้วกันให้กับคุณผู้ชมนะครับว่าแบบเกมมันเป็นหน้าตายังไงนะครับเปิดมาอันดับแรกเลยคือเราก็จะมีสวนสนุกโง่ๆนะครับพร้อมกับเอ่อหัวควายที่ตายไปแล้วนะครับแขวนอยู่ตรงนี้นะครับคาราบาวแดงมันให้เราแก้ปัญหา สี่ จุดนะครับเพื่อทำการเอ่อเปิดสวนสนุกแห่งนี้ให้มันทำกิจการต่อไปได้เครื่องเล่นมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหมีแบบ ใหญ่ โหแบบเฮ้ยแต่เครื่องเล่นเกมนี้มันใหญ่สะใจมากเลยคุณผู้ชมดูดิ คือแบบมันไม่ใช่เครื่องเล่นในแบบ ยุคโลกปัจจุบันน่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมคือมันเวอร์คุณผู้ชม ชิงช้าสวรรค์ ไม่เห็นจะเหมือนที่มันโชว์ใน trailer เกมหรือวะแม่งขี้โม้นี่หว่าอันใน trailer เกมมันต้องแบบขึ้นไปสูงๆนะครับจำได้ โอ้โห ย้อมแมว นี่ชิงช้าสวรรค์ผู้ใหญ่นะฮะขึ้นไปถ่าย OnlyFans ยังข้างบน เนี่ย <laughs> ขึ้นไปได้แล้วแสงหมด โอเคแล้วต้องสร้างเอ่อทางเข้านะฮะทางต่อคิวแล้วก็ต้องสร้างทางออกใช่ไหม แหมทำอย่างกับลอก Planet Coaster มาเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกันเป๊ะ
แน่ทีนี้ผมก็เปิดบริการแล้วครับ ชิงช้าเสียวสวรรค์คือความฝันผมนะถ้าจะเปิดชิงช้าสวรรค์แบบเนี้ยแบบอยากให้มันหมุนเร็วเหมือนเครื่องซักผ้าคุณผู้ชม <laughs> คนนั่งอยู่แบบน่าจะแบบพอเราสร้างชิงช้าสวรรค์ไปปั๊บคนก็เริ่มมากันแล้วครอบครัวนี้เนี่ยเอ้ยแต่ว่าภาพมันสวยนะคุณผู้ชม คือหน้ามันเป็นหน้าคนแบบหน้าดีๆเลย อารมณ์เหมือนแบบเราเล่น The Sims สมัยก่อนเลยนะครับเอ้ย The Sims ปัจจุบันเลยดูดิมีใครจะมาถ่าย OnlyFans ที่สวนสนุกนี่ไหมครับผมยินดีต้อนรับ <laughs> ตรงนี้ต้องสร้างร้านกับข้าวด้วยร้านชานมไข่มุกอวกาศอืมร้านชานมไข่มุกอวกาศโอ้โหแบบคือธีมดีไซน์มันต้องแบบท่ายากๆอ่ะคุณผู้ชม นะฮะคาเฟ่น้ำปั่นอย่างเงี้ยเหรอ แล้วอีกร้านหนึ่งร้านอาหารนะฮะเอาเป็นเออใครๆก็ชอบพิซซ่าปะวะนะครับผมเนี่ยชอบพิซซ่า โอเคทีนี้ สวนสนุกของเราก็ทำการเปิดแล้วนะโหรู้ร้านขายพิซซ่าแม่งแบบ <laughs> มีอะไรหมุนสวิงกิ้งอยู่เนี่ย <laughs> มึงขายพิซซ่าแบบ มึงหันหน้าผิดวิธีนี่คือแบบหน้ามึงแหกเลยนะเอาล่ะทีนี้เราก็จะต้องเดินตามคนดูไปนะครับว่าเออ เขาจะไปทำอะไรกันนะเราสามารถดูได้ไหม ดูได้ครับอุ้ยเราดูได้ดูได้ เฮ้ยเหมือนกันเป๊ะนะฮะเอ้า เขาเดินมาซื้อน้ำ <laughs> เขาเดินมาซื้อน้ำแล้วจากนั้นมันก็เดินกลับบ้านเลยคุณผู้ชม <laughs> มันไม่คิดจะเล่นเครื่องเล่นเลยโอ้สามารถขึ้นมารับชมวิวแบบนี้ได้นะครับ แน่อย่างที่ผมบอก <laughs> ชิงช้าสวรรค์ใหญ่ขนาดนี้ต้องถ่าย OnlyFans เสียวจะทำอะไรก็ทำเบาๆนะเดี๋ยวชิงช้าสวรรค์หลุด <laughs> สั่นขนาดนี้คือเข้ามาในสวนสนุกเนี่ยมันจะต้องเจอเรือไวกิ้งกันไว้นี่ นะครับแล้วก็มีอะไรนะที่มันเด่นๆตกตึกใช่ไหมตกตึกนี่ตกตึกคุณผู้ชม เครื่องเล่นตกตึก แม่คุณจะเล่นให้คุ้มเอาละครับเปิดบริการแล้วครับแน่ เครื่องเล่นไวกิ้งนี่คือผมบอกเลยคุณผู้ชมเลยนะว่าแบบ เออเหมือนเป็นแบบเข้าไปแล้วแบบเล่นเครื่องเล่นแล้วมันจะไม่สนุกอ่ะคือแบบบางคนแบบอ้วกแตกคือนั่งไวกิ้งอันเดียวก็แบบอาจจะอ้วกแตกไปเลยแล้วก็ไม่เล่นอะไรอีกเลยนะครับเสียตังค์ฟรีไปเล่นไวกิ้งไอ้พวกเชี่ยแน่ไปแล้วป้าบอกว่าป้าชีวิตนี้ป้าเพิ่ง ผัวเพิ่งเลิกเอาแล้วเล่นคนเดียวเลย <laughs> ป้า ป้าเล่นคนเดียวเลยดูดูดูป้าไงวะ อืมโอ้เนี่ย ผมคนหนึ่งอะเวลาเล่นไวกิ้งแล้วแบบ นั่งหลังสุดแล้วกูจะตายอะคุณผู้ชมโอ้ โหดูสภาพ เชี่ยมันขึ้นไปอย่างสูงเลย โอ้โหไอ้เหี้ยไวกิ้งนี่เป็นโคตรโหด แม่งแบบ สามร้อยหกสิบองศาคุณผู้ชมดูอะ เฮ้ยมันสาม สามร้อยหกสิบ อารมณ์เหมือนมึงเข้าไปนั่งเพื่อเป็นแบบเหมือนอยู่ในเครื่องซักผ้าคุณผู้ชมเข้าใจป่ะมีห้อยกลับอืม โอ้โอ้ล่ะ <laughs> ความรู้สึก กูนั่งดูแล้วกูยังจะอ้วกแตกเลยแหละเครื่องตกตึกเนี่ยในประเทศไทยนะรู้สึกว่าจะมีแค่สวนสยามทะเลกรุงเทพผมไม่ชัวร์นะแต่ว่าเท่าที่เคยเห็นน่าจะมีที่สวนสยามเว้ยซึ่งเป็นเครื่องที่แบบผมแม่งเสียวมากคุณผู้ชมเข้าใจปะเพราะว่าแบบเคยมีคลิปของฝรั่งเว้ยแม่งไปเล่นในตรงเนี้ยแล้วไอ้เวลามันขึ้นลงไปมันขึ้นไปสุดใช่ปะแล้วมันก็ไหลลงมาไอ้ตัว safety แม่งหลุดเว้ยขึ้นไปก็อย่าลืมมองซ้ายมองขวา นะฮะคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้ ไม่เห็นสนุกเลยเครื่องเล่นแม่งกระจอก เครื่องเล่นแม่งกระจอกครับเลยพวกนี้ <laughs> พวกนี้บอกกูกำลังเล่นอยู่เลยกูเซ็งเลยเครื่องเล่นหายหาเครื่องเล่นอย่างอื่นมาเพิ่มนะ Robot Battle นี่มันคืออะไรกันวะอย่าบอกนะว่า มึงหมุนมาเพื่อมาชนกันตรงกลาง นั่งกันสองฝั่งแล้วก็มาชนกันเงี้ยเหรอนั่งให้พร้อมครับนั่งให้สองฝั่งให้ดูดิ โอ้โหมึง แถวบ้านกูเรียกว่าแบบไอ้เหี้ยเครื่องจานหมุน ที่มันจะชอบเปิดเพลงแบบสามช่าโตตึกตึกโตตึกตึกโอ้โหมีหมุน <laughs> กูต้องเข้าไปดูเลยขออนุญาตคุณผู้ชมเข้าไปดู มึงจะเล่นกันไปทำไมเนี่ยถ้ามึงจะทรมานขนาดนี้อะ แหละดูดูกล้อง มึงหมุนรอบตัวเองแล้วมึงยังหมุนหมุนแบบหมุนอีกอะ แค่ดูกูยังจะอ้วกเลยเฮียอ่ะคุณผู้ชมดูดูพร้อมผมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมียกท่านี้ด้วยเหรอโอ้เดี๋ยวไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับว่าเล่นเครื่องเล่นนี้แล้วได้ประโยชน์อะไรผมกล้าพูดเลยนะชีวิตจริงผมเนี่ยผมอ้วกแตกเลยเว้ยไอ้เครื่องเล่นนี่มันท่าทางมันจะฮิตจัดเลย <laughs> คือสำหรับตัวผมนะคือสำหรับตัวผมแค่ไอเนี้ยเหมือนแบบของเด็กเล่นอ่ะอันเนี้ยผมก็รู้สึกแบบเชี่ยมากเลยครับนะ <laughs> ทำหน้าอะไรกับมึงเนี่ย เปล่า ยี่โชว์ฟันขาวกูใช้แต่ฟันคอลเกตโอเคต่อไปนะครับเราจะไปดูบ้านผีสิงกันนะครับมาดูซิว่าบ้านผีสิงในเกมนี้มันออกแบบมาแบบไหนนะครับคู่หูแม่ลูกนะฮะ กูว่า แม่มึงน่ากลัวกว่าผี <laughs> แม่มึงน่ากลัวกว่าผีในบ้านผีสิง <laughs> แม่มึงไม่ได้เดินลูกแม่มึงลอยเอาคือสมัยผมเด็กๆนะบ้านผีสิงเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเว้ยเป็นเพราะว่าเออยี่สิบปีที่แล้วคุณผู้ชมบ้านผีสิงเนี่ยแม่งโหดโอ้ยเหี้ย <laughs> บ้านผีสิงแม่งโหดมากเว้ยเวลาแบบเข้าบ้านผีสิงดรีมเวิลด์อะไรเงี้ยแม่งหลอกแบบสุดตีนจริงนะครับผมบอกเลยว่าแบบอย่างเฮี้ยนนะครับเนี่ยแต่ว่าปัจจุบันมันแบบหลอกแบบน่ารักมากขึ้นน่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมเสียงมันไม่ค่อยดังอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ คือเข้าไปแล้วแบบ jump scare แบบโง่ๆอย่างเงี้ยนะเป็นเป็นเราโอ้โหแฮ่ ด็อบบี้เป็นอิสระแล้วเด็กเขี้ยนี่กลัวขี้แตก เฮ้ยโอ้โหนี่น่ากลัวอยู่นะครับฟันเหลืองด้วยเขี้ยกูบอกให้มึงไปแปรงฟันบ้านผีสิงกระจอกคนมาสวนสนุกในเกมนี้รู้สึกว่าสีหน้าแสดงความดีใจกันเต็มไปหมดเลยนะครับดูเห็นไหมครับเดินเดินก้มหน้านะครับเดินก้มหน้าดีใจกันเต็มเลยนะครับนะเขาน่าจะมีความสุขมากนะครับเพราะว่า มีความสุขก็มีความสุขนะ <laughs> แล้วขยะ ขยะแม่งเต็ม <laughs> แม่ครับแม่ครับมีเครื่องเล่นใหม่ครับแม่ มาแล้วเอออย่าลืมซื้อตั๋วนะครับ มันคือเครื่องเล่นอะไรวะคุณผู้ชมคล้ายๆเครื่องบินนะอย่าบอกนะว่า มันจะยิงไอ้พวกนี้ไปฝั่งนู้น แต่คงไม่น่าใช่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเกินเร็วเกินปรับ speed นะปรับ speed โอ้โห โอ้โหผู้หญิงทำผมทำหน้ามากูว่าเครื่องสำอางแบบไม่ก็ผมไม่ต้องหายจริงๆมึงเผาแรงขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหแต่ว่า นี่วิธีการเล่นเรือไวกิ้งนะคุณผู้ชมต้องนั่งตรงนี้ครับต้องนั่งตรงปลาย ไอ้เหี้ยพวกนั่งตรงกลางพวกกระจอกนี่มันต้องเออมันต้องนั่งตรง <laughs> แต่แหละนั่งหลังเออมีคะแนนนะครับมันจะมีคะแนนเด็กประถมเด็กมัธยมเด็กอนุบาลอะไรอย่างนี้ มาครับ มาดูกันว่าเรือไวกิ้งโจรสลัดที่นี่จะเป็นยังไงครับ นะ เย้ เดี๋ยวเราต้องไปท้ายสุดมุมประมาณนี้จำได้เลยแบบเวลาที่แบบอยู่ตรงเนี้ยแล้วเวลาโดนเหวี่ยงขึ้นไปเนี่ยมันจะแบบ เหมือนของที่กินมาทั้งหมดนะฮะมันจะอ้วกออกไป นะครับคุณผู้ชมว่าเครื่องอันนี้มันจะน่าจะเหมาะที่สุดนะครับสำหรับการถ่ายทำคอนเทนต์ OnlyFans นะ <laughs> แล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  แล้วทำไมชิงช้าสวรรค์ <laughs> ชิงช้าสวรรค์ สวนสนุกกูไฟไหม้ไปแล้ว <laughs> สวนสนุกมันต้องแบบนี้คุณผู้ชม นะมันต้องแบบเครื่องเล่นแบบนี้ครับ อืมขึ้นไปเหมือนแบบ ชีวิตตัวเองไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เลยมาทรมานเล่นๆ เด็กข้างหลังบอกแม่ฮะผมอยากเล่นลานแล้วฮะ <laughs> อะไรเงี้ยมึงเดินแบบหนังผี <laughs> เดินไถโอ้เครื่องเล่นรถดับเพลิงคุณผู้ชมตอนนี้อยู่สภาพนี้แบบหัวจะรู้สึกหนักๆนะฮะหนักหน้าหนักหลังนะครับเวลาจะตีลังกาหัวรู้สึกหนักมากครับ แล้วเราก็ต้องเกาะไอ้เหี้ยนี่ไว้แน่นๆนะครับผมบอกเลยเกาะแน่นๆนะน้องนะ อืมโอ้โหกูดูในเกมกูยังจะอ้วก <laughs> กูดูในเกม คิดถึงแม่แน่นอน <laughs> คิดถึงแม่แน่นอนแล้วไอ้ไฟข้างล่างนี่กูบอกเลยว่า ใครไปอังไฟอยู่นี่แบบร้อนไตหาจริง นะครับโอ้โหสมก็เป็นเครื่องเล่นรถดับเพลิงจริงนะฮะลองคิดสภาพดูนะถ้ามีในชีวิตจริงนะถังนี่แม่งระเบิดเลย <laughs> คนแม่งตาย โอ้ยนะปุตตังอินาโม ออปติมัสพรัมอุโออะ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 นะครับผมจำได้กูถามจริงไอ้เครื่องเล่นนี่มันเหมาะสำหรับเด็กจริงดิ <laughs> มันไม่เหมาะสำหรับเด็กนะ เขาปกติเขาจะไม่ให้เด็กขึ้นนะเครื่องแบบนี้ จริงแต่ไม่เป็นไรแน่ทำไมลูกหน้าตาไม่เห็นเหมือนแม่เลย อาบาตุกา อาบาตุกาโอ้โหเสีย โอ้โห แล้วมึงมีค้างแล้วมึงหมุนกลับด้านนะโอ้โห อาบาตุกา ชัวร์ครับผมบอกเลยชัวร์ผมคนหนึ่งอะผมไม่อยู่อะกูไกลปูกูไป กูจะไม่อยู่ในขัก กูจ้องจ้องหน้าจอดูมันกูยังมึนหัวเลยนะ โอ้โหโอ้โหมีหมุนรอบนี้อีก โอ้เดี๋ยวเข้าไปเข้าไปให้คุณผู้ชมดู ออปติมัสพราม โอ้ยไม่เอาไม่เอาแบบนี้ขอร้องเลยชีวิตจริงมึงอย่าทำมานะไม่เอาผมจะไม่เล่นเด็ดขาดอ่ะผมอยากรู้มากว่านี่คือเครื่องอะไร แล้วพนักงานเป็นอะไรเนี่ย พนักงานน่าจะแบบแบบทำงานเบื่อนะครับเบื่อก็เลยแบบ cardio ไปด้วย โอ้โหเครื่องแบบ จิตวิญญาณเหมือนเรากำลังขี่ยาน Iron Space Star Wars ไอ้ที่แบบ Star Wars โอ้โห มีแนวดิ่ง มีแนวดิ่งแล้วมี ยังมีแนวหมุนหมุนในตัวหรือหมุนหมุนรอบตัวเอง กูไม่เล่นแล้วคนหนึ่งไอ้เหี้ยแบบ ขอตั้งชื่อว่าแบบเหมือนเราจินตนาการตัวเองเป็นไส้กรอกปิ้งนะครับ นะฮะที่แบบเหมือนเราก่อไฟแล้วเอาไส้กรอกเสียบไม้แล้วก็ไปหมุนเล่นน่ะแล้วเราเป็นไส้กรอกอันนั้นน่ะคุณผู้ชมเข้าใจปะ เอาละทีนี้สิ่งต่อไปนะครับที่ผมจะทำในคือผมจะทำราง roller coaster ไว้เพราะว่าผมไม่รู้ว่า roller coaster ในเกมนี้มันแบบ มันเป็นยังไงนะครับก็เลยอยากจะลองทำสักหน่อย อ่ะก็คือเราต้องเริ่มต้นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือแบบไหนเนี่ยเอาแล้วทำไมมันบินไปด้วย <laughs> หลักการสร้าง roller coaster มันก็คงไม่ยากมากก็คือสร้างรางให้แบบ มันจะเป็นเหมือนเออเป็นโซ่ดึงขึ้นไปนะฮะจุดเริ่มต้นในการเพิ่มความชันใช่ไหมอารมณ์ประมาณแบบแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยังจะขึ้นได้เหรอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำมันไต่ไปเรื่อยๆวะ ผมจะลอง <laughs> เอาให้แบบไอ้ที่คนมันคนมันนั่งแบบต้องแหงนมองแบบแหงนมองท้องฟ้าขึ้นไปเรื่อยๆก็ ตอนนี้เกินร้อยเมตรแล้วครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมไป search Google ดูเมื่อกี้นะครับรถไฟเหาะที่สูงที่สุดในโลกคือประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เมตรนะครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร <laughs> เอาสักพันเมตรได้ไหมผมผมลองดูนะฮะซูมบอกได้อีกปะ คุณผู้ชมซูมไม่ได้แล้วว่าผมทำไม่ได้มันได้แค่นี้อ่ะโอ้โหแล้วเกมนี้มันจำกัดการสร้างด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคือมันสร้างแบบมี limit นะครับแต่ว่าผมสร้างทางลงมา <laughs> รถไฟเหาะวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบ <laughs> มาถึงมาถึง <laughs> ไอ้ยังแม่งหลุดรางกระจุย <laughs> โอ้โหทิ้งลงมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาถึงจุดนี้ครับอื้ออื้อ ระหว่างที่เราสร้างรถไฟฟ้ามาหานะเธอเนี่ย <laughs> ตอนนี้ สวนสนุกผมก็ไหม้ไปเรียบร้อยแล้วไอ้ยังแม่งไหม้ทุกเครื่องเล่นเลยคุณผู้ชม คนไม่หนีกลับบ้านทุกคนเลยคุณผู้ชม นะครับโอ้โหสวนสนุกกูเจ๊งเลยเยอะไม่มีคนเข้ามาเลยดูดิแล้วคนแม่งเดินเข้ามาแบบแม่งเดินออกทันที เปิดเครื่องเล่นอะไรเครื่องเล่นมันแม่งเน่าหมดเลยนะครับ จนมันไม่ให้ผมเล่นแล้วอ่ะคุณผู้ชมดูดิมันไม่ให้ผมเล่นแล้วอ่ะไอ้เชี่ยแม่งแบบแบบแขกอยากจะเข้าอ่ะเขาจะว่าแขกอยากจะมาดูว่าสวนสนุกนี่มันสนุกขนาดไหนแต่เกมมันไม่ให้ผมเล่นแล้วอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม Park Beyond นะครับสำหรับเกมสร้างสวนสนุกในวันนี้ก็เอ่อถ้าจะให้ผมบอกนะวิจารณ์ตรงๆเลยนะครับก็คือเอ่อคุณผู้ชมอย่าเพิ่งซื้อมาเล่นตอนนี้นะครับเป็นว่าเหมือนเกมมันแบบมันยังทำไม่ตรงปกอ่ะคุณผู้ชมไหมอย่างไอชิงช้าสวรรค์น่ะแบบตอนแรกใน trailer มันบอกว่าโอ้โหสร้างขึ้นไปแบบสูงๆได้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยในเกมจริงๆมันดันสร้างไม่ได้ซะงั้นเหมือนแบบหลอกลวงผู้บริโภคอยู่นะครับก็ต้องรอมันอัปเดตละมั้งนะครับก็สำหรับวันนี้ครับขออนุญาตจบการรีวิวเกมสวนสนุกคร่าวๆแม่งสวนสนุกกูแม่งไหม้ทุกเครื่องเล่นเลยโคตรเชียเลย นะครับก็สำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้รักทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับรักทุกคนเช่นเดิมนะครับขอบคุณครับ <laughs> สภาพโคตรอนาถาเลย
He spreads my cheeks and he makes me scream. He's my number one daddy, gonna make him cream inside of me. Just keep riding me. When I'm slipping him down, it's my favorite sound.